เอาละครับตอนนี้นะครับเรามาเข้าสู่รอบนมตรามะลิขาวข้นหวานมัน
ขาวข้นหวานมัน
สนับสนุนโดย นมตรามะลิ ขาวข้น หวานมัน
สมุนไพรดอกบัวคู่ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่โฉมใหม่
ครับผมนะครับมี2เองเอาไปอีกเท่าไหร่ดี
ของเดิมมีอยู่2จะได้ มะลิ4
เจฟฟรีย์ครับ
โอเอชิ
โออิชิกรีนทีชาเขียวแท้ต้นตำรับญี่ปุ่นนะคะ
ครับผมนะครับมี 2เอาไป
ของเดิมก็มีอยู่ 2เป็นมะลิ ทีถั่วและมีอยู่3
ต้อง7ขึ้นไป
อะไรดีคะ
รองเท้าเรืองแสงอ่ะ
โต้แอร์โบลเรืองแสงนะคะ
นะครับผม
เราจะเก็บไว้ก่อน
นะครับผม
มาดูโซดาตราช้างนะคะเป็นมะลิ พัดสองบ้านหรูที่ไม่ไกลเกินฝันสรรสร้างความสุขทุกตารางนิ้วจะเป็นมะลิยูเซนซุปไก่สกัดกลิ่นช็อกโกแลตค่ะจากสกอตนะคะ
1
ตัวแทนจำหน่ายโทรศัพท์มือถือ Biztel Shop ค่ะเป็นมะลิ ที่ยูไนเต็ดนะคะ
5 9
สกูตเตอร์ไฟฟ้า
9
เอาแล้ว
ผ้าอนามัยโบเดสเป็นมะลิ
8 เอาแล้วเหลือ8กับ
กีโต้มาเป็น
ถ้านี้เป็น 3นะคุณเจฟฟรีย์เข้ารอบนะ
8 8
อ้าว
8
ออกมาเป็น
จะเป็นมะลิ กลายเป็นคุณเจฟฟรีย์นะคะ มาดูที่เหลือสมูทอีครีมลดเลือนริ้วรอยและแผลเป็นอย่างมั่นใจเป็นมะลิผู้ที่ผ่านเข้ารอบก็คือคุณเจฟฟรีย์ค่ะ
มาดูที่เหลือก่อน ส่วนอีกทั้งสองท่านครับรับทองคำ2 บาทครับและนิตยสารแก้จนให้ไปอ่านจะได้เป็นคนรวยรายต่อไป
สนับสนุนโดย ยาสตรีบัวแก้วมีทั้งชนิดน้ำและชนิดแคปซูล ช่วยบำรุงโลหิตแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ
และผ่านเข้ารอบมายืนอยู่ตรงนี้ก็คือคุณเจฟฟรีย์นะคะแหมยืนอยู่ที่ยาสตรีบัวแก้วค่ะ
ครับผม
ลุ้นไปกับคุณธนติด้วยนะคะจากจังหวัดสงขลานะคะถ้าวันนี้ทำแจ็คพอตแตกนะคะทองคำ240
ครับผม
บาทก็แบ่งคนละครึ่งเลย
โอ้โห
คนละ120เลยพร้อมนะคะ
ครับโอเคเริ่มเลยนะครับเริ่มที่บัวแก้วเท่าไหร่ดี
อ้าวมาดู
2ครับ
บัวแก้ว2เปิดมาก็จนเลยอย่างนี้คุณธนติของเราก็รับทองคำหนัก1
เอ๊ะ
บาทเหมือนเดิม
3 3 4
บัวแก้ว4
9 11 11
สุดท้ายแล้วเจฟฟรีย์
1
หนึ่งเลย
เอามาดูยาสตรีบัวแก้ว7เป็น
นะครับ โอ้โห
ขึ้นมาข้างบนสตรีบัวแก้ว6
นี่
บัวแก้ว5
ไงเยอะแยะ
บัวแก้ว8โอ้โหบัวแก้ว10บัวแก้ว 2
เดินมาเดินมาเป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่เห็นน่ะเรียงจากตรงนั้นมาแก้นะแล้วก็จนหมดเลย
เป็นอันว่าวันนี้นะคุณเจฟฟรีย์ก็รับไปทองคำหนัก2 บาทค่ะ
ต้องเล่นเกม เล่นเกมแก้จน